วันหน้าวันหลัง หากใต้เท้าอยากจะ ไปเที่ยวหรือไปดูอะไร หรืออยากจะไปพบปะเยี่ยมเยียนผู้ใด จะเป็นยามเช้า สายบ่ายเย็น หรือยามวิกาล ไม่ต้องเกรงใจนะขอรับ
เหตุใดฉันต้องไปคอยรบกวนนายฮุนด้วย
เพราะ กระผมอยากรับใช้ใต้เท้า
รับใช้อันใด ฉันไม่มีคุณมีโทษอันใดจากบันดาลให้นายฮุนดอก และค่าจ้างค่าออนอันใดก็ไม่มี
กรุณารับกระผมไว้ใช้ เสมือนดั่งเป็นบ่าวคนหนึ่งเถิดขอรับ
เหตุใดจักมาเป็นบ่าว เอาเถิด ฉันรับนายฮุนเป็นเสมือนเพื่อนเกลอก็แล้วกัน
เพื่อนเกลอ
ฉันไม่มีเพื่อนดอก ฉันจากมาไกล จากบ้านจากถิ่นที่อยู่มา นอกจากคุณพุ่ม คุณอาพุ่ม และคนแพ้นี้ ฉันก็ไม่มีใคร
เป็นเกียรติยศ ของกระผมอย่างยิ่งขอรับ
เลิกพูดจาประจบยอกยอฉันเสียทีเถอะ
<laughs> กระผมจะประจบใต้เท้าไปเพื่ออันใด
นี่ไง เรียกฉันว่าใต้เท้า ทำราวกับฉันเป็นเจ้าคุณแก่ๆ จักเป็นเกลอไกลไม่ใช่หรือ มิตรสหายเขาไม่เรียกกันเจ้าคุณใต้เท้าคุณท่านคุณเธอดอก
เช่นนั้นกระผม ก็จะเรียกว่าคุณเฉกได้นะสิขอรับ
ได้
ดีใจเหลือเกินขอรับ ต่อไปนี้กระผมก็จะไปมาหาสู่ ไปไหนมาไหนกับคุณเฉกได้ใช่ไหมขอรับ
ฉันต้องเข้าเรือนแล้ว
ขอรับ
นายฮุนกับ คนเรือหลบฝนอยู่ตามจำเป็นเถิด แต่ฉันคงต้องเข้าไปหาคุณอาแล้ว ท่านคงรอ
ตามสบายเถิดขอรับ อย่าได้วิตกกังวลไปเลย กระผม ไม่นำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณหรอก
ฉันจักเดือดร้อนอันใดเพราะนายฮุน
กระผมเข้าทางตรอกออกทางประตู แลจักไม่นำเรื่องร้อนแต่เก่าก่อน มาให้คุณถึงที่นี่ดอก ขอให้คุณได้เล่าเรียนวิชา ได้ทำงานการตามที่คุณปรารถนาเถิดขอรับ